วันนี้มีข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับพ่อใหญ่ทรัมป์ ประธานาธิบดีอเมริกาครับ นอกจากพ่อใหญ่ทรัมป์จะคว่ำบาตรศาลโลกแล้ว ร่วมกับประเทศอื่นอีก 4 ประเทศ แล้วก็จีนด้วย แถมพ่อใหญ่ทรัมป์ยังประณามศาลโลกว่าเป็นศาลโจรศาลเถื่อน ที่ไปยึดดินแดนคนอื่น ตัดสินคดีไม่เป็นธรรม ทั้งๆที่ตัวเองไม่มีอำนาจ ล่าสุดพ่อใหญ่ทรัมป์ประกาศชัดเจนว่า จะออกหมายจับศาลโลกที่กรุงเฮกเนเธอร์แลนด์และกรุงปารีสฝรั่งเศส และที่สำคัญนะครับ พ่อใหญ่ทรัมป์กำลังร่วมมือกับอีกหลาย ๆ ประเทศ เพื่อจัดการกับศาลโลก คว่ำบาตรศาลโลก เพื่อที่จะทำให้ศาลโลกนั้นหมดคุณค่าไปเลย และไทยเองอาจจะได้รับดินแดนที่เสียไปคืนมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 ถึงรัชกาลที่ 5 ตั้งแต่สมัยถูกล่าอาณานิคมจากอังกฤษและฝรั่งเศสด้วย แน่นอนครับว่ากัมพูชาไม่มีตัวตนอยู่จริงๆ เพราะเป็นเพียงแค่ประเทศที่ก่อตั้งมาได้ไม่นานเพียง 77 ปีเท่านั้น แต่สยามหรือไทยนั้นก่อตั้งมาตั้งแต่พันปี สมัยอาณาจักรขอมโบราณ ขอมก็คือไทย อย่าไปคิดอะไรมากครับ แน่นอนครับว่ากัมพูชาดิ้นไม่หลุดแน่ เพราะไทยเรามีสนธิสัญญาสยามโตเกียวกับสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสด้วย แน่นอนครับว่าดินแดนที่เสียไปนั้น ไทยเป็นเจ้าของครับ และจะได้คืนมาในอีกไม่นาน ถ้าคนไทย กองทัพไทยและรัฐบาลช่วยกันไปทวงคืนมาได้ครับ